ลัคนาสิงห์ การงานของคุณช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีค่ะว่างานที่คุณทำอยู่ตอนนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่างานที่คุณจะติดต่อมาหรืออะไรตอนนี้มันจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณ ก็เตรียมตั้งรับความสำเร็จนี้แล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะ มุ่งมั่นทำให้เต็มที่ความก้าวหน้าและความสมหวังความสำเร็จเป็นของคุณค่ะ การเงิน ช่วงนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม หรือคิดที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรช่วงนี้ หรือลงทุนไปแล้ว มันจะทำให้คุณใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนให้ดีค่ะว่าการลงทุนครั้งนี้เนี่ยมันเป็นผลตอบรับยังไง มีการได้รับเงินมาจากช่องทางไหนบ้างนะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์กับคุณ ยังไงเบียนตาก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็เงินเข้ามาหลายๆทางค่ะ ความรักนะคะ คนมีคู่ คุณกับคนรักเนี่ย เหมือนกับพอใช้ชีวิตด้วยกันไปแล้วอะค่ะ มันก็จะมองว่า คนรักเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง อันเนี้ยมันไม่รู้ว่าจะไปโฟกัสกันแบบไหนนะคะ หมายความว่าคุณกับคนรักอาจจะสนิทกันมากแล้ว หรืออาจจะรู้สึกว่า เป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่คอยเข้าใจทุกอย่าง อันนี้อยู่ที่การตีความของคุณ ช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรค่ะ แค่จะบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะดูรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนเพื่อนไปสักนิดนึง ก็ไม่ต้องไปคิดถึงความหวานอะไรนะคะ ก็ขอให้ยังไงก็เป็นความรักที่ดี ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ หากใครอยากรู้ชีวิตฉันเป็นยังไงทักเข้ามาหาบีค่ะ ชีวิตดีๆกับบียันตรา ฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ